สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสามดาบโซโลนะครับทุกคนที่ทุกคนพิมพ์มาบอกว่าอยากให้ผมทำมากอ่ะผมบอกเลยว่าไอ้ดาบเนี่ยทำโคตรยากเพราะว่ามันต้องรอเวลานะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมซื้อไอ้ดาบเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายย้อนหลังให้ดูแล้วกันเมื่อกี้ผมซื้อมา ไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งนาทีสามสิบที่มันจะพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายย้อนหลังให้ดูแล้วกันนี่ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับเมื่อกี้วาโดนี่ไงทุกคน แล้วตอนนี้ผมมีชิซุยอยู่นะครับอีกเล่มนึงตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณสองดาบแล้วนะครับก็คือวาโดแล้วก็ชิซุยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วผมก็ต้องรอประมาณอีกห้าชั่วโมงถึงผมจะได้นี่อ่าชิซุยชิซุยอยู่ไหนอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชิซุยชิซุยนี่ผมมีชิซุยแล้ว mastery ผมก็หกร้อยแล้วนะครับผมได้มาวันแรกผมทำหกร้อยเลย <laughs> ไหวปะนี่นะครับแล้วก็มีวาโดแล้วก็ชิซุยทุกคนตอนนี้ผมเหลืออีกดาบหนึ่งครับอีกเล่มเดียวมันชื่อว่าดาบอะไรนะตะกี้อ๋อตอนนี้ผมขาดดาบซันไดนะครับ <laughs> โอ้ผมว่าหายากแน่ๆซันไดอ่ะหรือว่ามันหาง่ายก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่แล้วเนาะอืมเลยไปตามกรรมโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูครับอีกอันนึงดู <laughs> ตอนนี้ผมได้มาแล้วสองอันนะขาดอีกแค่อันเดียวเองอ่ะผมจะได้สามดาบที่ทุกคนอยากให้ผมทำมากผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ว่างจริงทำไม่ได้นะเราต้องไป on เซิร์ฟอ่ะพอ on เซิร์ฟปุ๊บแล้วเราก็ต้องหา <laughs> ซึ่งมันยากมากนะครับยากแบบโคตรยากเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ on เซิร์ฟนี้ไว้นะครับโอเคนะครับทุกคนผมจะให้ไอตัวนี้นะครับไอตัวของบักยีนนะครับ เอ เอฟ เค ไว้ไว้ในเซิร์ฟนี้ห้าชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้ผมจะไปลองไปหาดูในเซิร์ฟทั่วไปดูนะครับถ้ามันเป็นอาแมนหรือว่าเป็นห้านาทีหาดาบอย่างเงี้ยผมก็จะไปหาในเซิร์ฟทั่วไปเลยนะครับที่ไม่ใช่เซิร์ฟ V เนาะโอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าจะได้มาหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมมีร้านหนึ่งมาแนะนำนะครับก็คือร้านแบร์ช็อปนะครับเป็นร้านในเพจนะก็ใครที่เล่น Blox Fruits หรือว่าเกม Roblox อยู่ผมว่ามาเติมร้านนี้นะครับคุ้มมากเลยเพราะว่าร้านนี้เติม rate แปดเลยครับ rate แปดมาดูนะครับว่าร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับ Blox Fruits นะใครที่เล่น Blox Fruits ก็มาเติมนี่นะครับบริการกดผลถาวร rate แปดทุกคนดูนะครับว่าถูกหรือไม่ถูกทุกคนก็ดูเอาผลมังกรสามร้อยยี่สิบห้าบาทผลพระสองร้อยห้าบาทนะครับก็ทุกคนก็ดูนะครับถ้าอยากได้ผลอะไรก็มากดกันได้เลยนะครับแล้วก็มีบริการกด game pass ได้นี่ทุกคนนี่ game pass ทุกคนอยากได้ game pass อะไรทุกคนก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าถูกมากแล้วก็บริการกด อี พี map Blox Fruits นะครับทุกคน rate แปด rate แปดเหมือนเดิมนะผมว่าร้านนี้น่าจะ rate แปดทุกอันเลยนะครับนี่ทุกคนดูดิสามบาทได้คูณสอง สิบห้านาทีหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับคือแบบโคตรถูกแล้วก็มีบริการกดเพชร All Star Tower นะครับ rate แปดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนหนึ่งร้อยห้าบาทก็คือแปดร้อยยี่สิบห้าเพชรอันนี้เฉพาะ Blox Fruits นะครับแต่ถ้าทุกคนอยากเติมบริการเติม Robux นะครับระบบ ไอ ดี Pass ทุกคนก็ดูนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทได้แปดร้อย Robux ผมบอกเลยว่า rate นี้ถูกมากๆเลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ สองหมื่ มื่นสองพันห้าร้อย Robux นะครับก็ถ้าใครจะเติม Robux ไอ ดี Pass ก็ร้านนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่ผมเติมประจำตั้งแต่ผมเล่นเกม Roblox มาเลยนะครับแล้วก็มีบริการจำหน่ายไก่เวลตันมาพร้อมกับผลตื่นหนึ่งผลทุก skill ทุกรหัสมี superhuman นะครับแล้วก็มาพร้อมกับดาบทั้งสามราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจแบร์ช็อปเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้รอดาบเกิดอีกอันนึงซึ่งมันก็เกิดไปแล้วนะครับเมื่อเช้าแต่ว่ามันเป็นซูซุย <laughs> แม่งแบบผม on มาห้าชั่วโมงทุกคนแต่ว่ามันเป็นซูซุยอ่ะซึ่งเป็นดาบเนี่ยที่ผมถือเนี่ยที่ผมมีอยู่แล้วว่าแต่ตอนนี้มันก็เพิ่งเป็นไอติงนะครับรอดูว่าดาบมันจะเกิดตอนไหนนะครับเอ้ย เอาแล้วมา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 แล้วมาแล้ว
เอ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วกออุซบกออุซบกออุซบ
เอ้าทุกคนผมกำลังจะบอกเลยว่านี่ก่อนส้มเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะพี่ขอกดพี่ขอกดทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่ามันจะเป็นของอะไรโอเคนะครับทุกคนเกาะโอซบก็อยู่ประมาณแถวๆนี้นี่นี่นี่เกาะข้างหน้าผมเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ดูนะครับว่าผมจะได้ดาบหรือเปล่ามันชื่อดาบอะไรนะที่พี่ยังไม่ได้อะซังไดนะครับผมยังไม่ได้ซังไดเลยไหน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 อยู่ไหนในนี้ใช่ไหมซังไดต้องมาแล้วซังไดซังได
เออ
ชูซุย <laughs> โอ้ยอะไรวะ ชูซุย ซึ่งเป็นดาบที่ผมมีอยู่แล้ว <laughs> คือวันนี้ผมออนมาประมาณสิบชั่วโมงเลยนะครับทุกคนแต่ว่าชูซุยมาสองอันแล้วเมื่อเช้าก็ซูซุยตอนนี้ก็ซูซุยทุกคนคือโอ้มันเกินไป <laughs> ชูซุยสองครั้งเลยอะอะไรกันครับเนี่ยโอเคนะครับทุกคนผมขอออนอีกห้าชั่วโมงแล้วกันอู้แม่งแบบคอนเทนต์นี้ใครเป็นคนคิดให้ผมนี่ <laughs> ก็ประมาณตีหนึ่งอ่ะก็ผมจะได้อ่ะตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งแน่ๆ <laughs> แต่ถ้าเป็นซูซุยอีกก็แบบอ๋อ อะไรกันก็พี่โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้มันก็ไอติงไปที่เรียบร้อยแล้วผมรอมาห้าชั่วโมงตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งกว่าๆ <laughs> ผมรออย่างนานเลยวันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามมั้งของวันที่ผมจะได้มาคือครั้งแรกผมไม่ได้ถ่ายนะตอนเช้ามันเป็นซูซุยแล้วก็ครั้งที่สองเป็นซูซุยตอนบ่ายๆ <laughs> บ่ายๆเย็นๆแล้วจะมาดูตอนนี้นะครับว่ามันจะเป็นอะไรเราก็ต้องมารอนะครับตอนนี้มันไอติงอยู่เนาะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเปลี่ยนข้อความเป็นห้านาทีเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ห้านาทีแล้วนะครับรอมาโคตรนานเลยห้านาทีทุกคนไปดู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 ขอตัวเองไปดูขอตัวเองไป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 ตอนนี้ก็ผมก็จะไปหาตรงคอลอสเซียมนะครับแล้วก็อ่าไปหาตรงเกาะซอมบี้เจอไหมเจอไหมเองเจอปะ
เกาะหลังหินไม่มีเอ้ยหลังหินไม่เจอ
ยังยังยังไม่ถึง เรลี่
ยังไม่เจอนะยังไม่เจอนะแล้วก็โอโซไปเกาะนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็มันจะมีตรงข้างล่างใต้เกาะนี้เลยนะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาเกาะซอมบี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าห้านาที <laughs> มันดูเหมือนน้อยๆนะแต่ถ้าเจอปุ๊บมันก็แบบไม่น้อยเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยช่างมันเถอะโอเคตรงนี้ไม่น่ามีนะครับทุกคนโอ้โหไม่นะตรงนี้ตรงนี้ไม่มี งา เกาะศพครับทุกคนมันอยู่เกาะศพโอเค สาธุขอให้ใช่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 ไปซันได ได้แล้ว <laughs> พี่ก้อนผมได้แล้ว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  <laughs> ผมได้แล้วทุกคนอุ้ยผม on มาประมาณสองวันนะครับกว่าผมจะได้ บอกเลยว่าโอ้โหคอนเทนต์นี่นานมาก แล้วผมก็ต้องไปทำ mastery ให้ถึงสามร้อย mastery นะครับ แล้วก็เอาไปรวมดาบนะครับ ผมต้องทำ mastery นี้ให้ถึงสามร้อยก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยผมได้แล้ว <laughs> โอ้ผมบอกเลยว่าทำยากมากคอนเทนต์นี้มันต้องรอเวลานะครับ รอแบบรอแบบ ดูดิทุกคนเป็นไงผมได้แล้วตอนนี้ผมมีนี่นะครับซังไดแล้วก็มีซูซุยแล้วก็มีวันโดนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สามดาบแล้วเดี๋ยวผมจะขอไปทำ mastery นี้ถึงสามร้อยก่อนนะครับทุกคน <laughs> โคตรโคตรดีใจเลยนะครับอันเนี้ยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปรวมดาบก่อนนะครับดาบอันนี้นะครับสามดาบเพื่อจะทำสามดาบแต่ก่อนที่จะรวมนะครับผมขอไปทำอันนี้ mastery ถึงสามร้อยก่อนเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนนี้ดาบผมก็เวลสามร้อยกว่าแล้วนะครับทุกคนสามร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วผมจะทำการรวมดาบเลยนะครับซึ่งการรวมดาบตอนนี้ก็คือเราต้องไปสุดยอดนี่นะครับทุกคนในตรงตรงเมาส์ผมชี้นี่สุดยอดตรงนี้มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัวนะครับที่เขาแบบว่าจะรับรวมดาบอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปเอาผลแสงก่อนนะครับแบบผมจะได้ไปข้างบนเนาะไม่ต้องเอาผลแสงก็ได้เดี๋ยวผมบินขึ้นไปเลยดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปเกาะกรีนแลนด์ก่อนนะครับเมื่อกี้มันปีนขึ้นยากมากเลยครับผมขอใช้ผลแสงละกัน <laughs> มันปีนยากมากเลยอะเมื่อกี้ผมไม่เก่งด้วยเดี๋ยวผมขอใช้ผลแสงละกัน โอเคทุกคนนี่มันก็อยู่สุดปลายยอดตรงนี้มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวนึงนะครับทุกคนหวังว่ามันจะอยู่นะหรือเปล่าเอ้ยยังอยู่นี่นี่นี่ทุกคนนี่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 มันอยู่นี่เออแล้วเราก็ทำการซื้อนะครับเฮ้เขาบอกว่าฮัลโหล คือแบบว่าจะเอาไอ้สามดาบที่เราหามารวมกันใหม่เลยประมาณเนี้ยอ่าเราต้องเสียประมาณสองล้านบาทนะครับนี่ได้แล้วหรือเปล่าได้แล้วเนาะโอเคทุกคนนี่ผมได้แล้วสามดาบเป็นไงเป็นไง สามดาบเท่เกินทุกคนว่าเท่ปะเดี๋ยวผมใส่ฮาคิปึ๊บโอ้โหเท่จัด <laughs> ดูดิทุกคนเนี่ยถ้าเก็บนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเป็นไงสามดาบแต่ถ้าเราถือมันก็จะเป็นอย่างนี้เฮ้ยบอกเลยว่าไอ้สามดาบเนี่ยหาโคตรยาก <laughs> มันต้องลุ้นอะว่ามันจะเป็นดาบซ้ำกันหรือเปล่าหรือไม่ซ้ำกัน <laughs> ซึ่ง skill นะครับเราต้องอัพประมาณสามร้อยห้าสิบเลยถึงมันจะตันโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill นะครับว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าอ่าลองตีธรรมดาก่อนมันจะเป็นยังไงปึ๊บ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 โอเคอย่างนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวประมาณเวลสามร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีกว่า skill แต่ละ skill มันมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มดาบ ทู Triple นะครับเป็น mastery สามร้อยห้าสิบสองแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวจะมาลองตีว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองตีนะครับคือ skill แรกนะครับ skill แรก skill Z ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยแบบพุ่งไปแล้วฟันตรึดนะครับแล้วก็ skill X นะครับเราก็กดตีไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะหมุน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 เป็นไงทุกคนมันจะเป็นทอร์นาโดเลยตรงเนี้ยโอเคซึ่งผมก็จะมาลองกับคน <laughs> เขาทำอะไรกันวะเฮ้ยไม่มีท่าเต้นเลยเหรอเกมนี้มันเต้นกันยังไงอะเฮ้ยมันเต้นได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองลอง skill ใส่นะครับแล้วไปไหนกันวะนะโอเคลอง skill ใส่นะครับ skill แรกอื อุ้ยแรงอยู่นะคือแบบครึ่งหลอดเลยนะครับแล้วก็ skill ที่สองปรึ๊ดอ๋อมันก็จะดูดไปนู่นเลยแล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบนแบบนี้อ่าเฮ้ยผมว่าแรงอยู่นะแรงมากเลยนะครับแล้วก็ลอง skill แรกปื๊ดเฮ้ยผมว่าแรงแรงมากแรงมากโอเคนะครับทุกคนก็จะมีประมาณแค่นี้นะสามดาบถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแบบนี้ผมจะทำอะไรต่อนะเพราะว่าผมก็ พี วี พี ไม่ค่อยเก่งหรืออะไรเงี้ยไปล่าค่าหัวก็ไปล่าไม่ค่อยได้นะครับผมลองพยายามดูแล้วถ้าใครมีคอนเทนต์ที่แบบว่ามีดาบดีๆหรืออะไรดีๆที่ให้ผมหานะครับก็มาบอกกันได้นะไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นแบบนี้อีกเปล่านะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บ